ถ้ายังไม่รู้สองเรื่องนี้ อย่าเพิ่งรับงาน ใน inbox แต่ละวันแต่ละวันของเพจลดปวดกบาลงานก่อสร้างเนี่ยนะครับคำถามยอดฮิตจริงๆเลยเนี่ยจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับ ค่าแรงตารางเมตรอย่างนี้คิดยังไงเท่าไหร่ค่าแรงค่าของอันนั้นคิดยังไงเท่าไหร่แบบนี้แพงไปไหมคุณตาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆผมเคยทำ เอฟ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วเนาะไอ้วิธีการคิดค่าแรงหรือว่าไลฟ์ครั้งที่สองที่พูดถึงการคิดค่าแรงที่ละเอียดมากๆนะครับแต่ก็ยังมีคนถามแบบนี้เข้ามาอยู่ วันนี้ผมจะบอกว่าถ้าเรายังไม่รู้สองอย่างนี้นะอย่าเพิ่งรับงานอย่างแรกเลยนะครับคือขั้นตอนในการทำงานนั้นๆยกตัวอย่าง ในการทำรั้วทำกำแพงข้างบ้านเนี่ยรั้วรั้วรอบพื้นที่เนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้าง มีคนถามว่าคุณตาวเมตรละเท่าไหร่ผมถาม ดินแถวนั้นเป็นยังไงใช้เข็มลึกแค่ไหนเข็มยังไงฐานรากตีนเป็ดไหมต้องมีตัวสเตย์ดึงรัดเอาไว้ในที่เราด้วยไหมแล้วอิฐใช้อิฐอะไรใช้อิฐบล็อกใช้อิฐมวลเบา หรือใช้เป็นแผ่นสำเร็จรั้วสำเร็จรูปเสียบบางคนถามคำถามมาแบบว่ายังไม่รู้เลยนะครับว่ารายละเอียดพวกนี้ทำยังไงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องมีเข็มไหมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแถวนั้นดินเขาเป็นดินอะไร แต่ถามมา คราวนี้เวลาผมตอบไปว่าอ่าโอเค เมตรละพันสองเมตรละพันแปดเมตรละสองพันห้าถ้าต่ำไปไอ้นี่ก็เด๋อเจ๊งอีกนึกออกป่ะถ้าสูงไปมันเสนอไปก็ไม่ได้งานอีก เพราะฉะนั้นผมก็มักจะถามว่ารู้รายละเอียดหรือยัง รู้ขั้นตอนหรือยังว่าขั้นตอนเราจะทำอะไรบ้าง แล้วการถามแบบนี้มันแสดงให้เห็นถึงความไม่เชี่ยวชาญของ ช่างท่านนั้นๆนะครับเมื่อไม่เชี่ยวชาญเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงว่ามันจะเจ๊งมันจะขาดทุนได้มันก็ต้องระวัง อันนี้ยังอยู่ในข้อหนึ่งนะแล้วถ้าถามว่าเอาคุณตาของง่ายๆหน่อย ว่าเราจะรู้ได้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยรู้ขั้นตอนในการก่อสร้างดีหรือยังผมไม่ได้บอกว่ามันต้องรู้ละเอียดนะเพราะเอาจริงๆให้ผมไปปูกระเบื้องให้ผมไปฉาบปูนเฮ้ยผมก็ไม่ได้รู้ละเอียดว่ามันต้องผสมน้ำผสมปูนอะไรเป๊ะๆแค่ไหนต้องรอระยะเวลาอะไรเท่าไหร่ให้ผมไปต่อสายไฟเองผมก็คงจะต่อไม่เก่งต่อไม่ได้เท่าช่างนึกออกป่ะ แต่ อย่างน้อยที่สุดถ้าเราเป็นผู้รับเหมา เราต้องรู้ขั้นตอนคร่าวๆวิธีที่จะเทียบว่าเราพอจะรู้ขั้นตอนคร่าวๆหรือยัง คือเราต้องสร้างภาพในหัวเราได้ ถ้า จะเดินสายไฟอย่างน้อยที่สุดเราจะรับงานไฟเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยสายมันต้องวิ่งมาจากเมนจากไหนเข้ามาที่ตู้ไหน จากตู้เป็นเบรกเกอร์ circuit ย่อย แล้วก็มีสายวิ่งไปที่สวิตช์จากสวิตช์วิ่งไปที่โคมวิ่งกลับมาที่สวิตช์อะไรแบบนี้นะครับอย่างน้อยมันก็ต้องรู้ต้องมองภาพออกนะครับถ้าเป็นงานรั้วเราก็ต้องหลับตานึกภาพเลยเฮ้ย มันต้องเอาเข็มลงไปก่อนเสร็จแล้วถ้าใช้ พื้นสำเร็จทำเป็นกำแพงกันดินต้องเสียบตัวนั้นต้องมีแคปหัว ต้องมีคานวิ่งลัดหัวหัวเสาก่อนถึงจะขึ้นมาเป็นเสาถึงจะเป็นกำแพงรั้วเราต้องแคปหัวด้วยคานขมวดอีกรอบนึงอย่างน้อยเราต้องรู้กระบวนการมันนะครับต้องรู้ว่าทำอะไร อันนี้คืออย่างที่หนึ่งถ้าไม่รู้พวกนี้ไม่ต้องรับงานนะครับหรือถ้ารู้แค่หนึ่งในสองข้อที่ผมกำลังจะพูดข้อสองเนี่ยก็อย่าเพิ่งรับงาน ข้อที่สองคือเรื่องราคาราคาของ item หลักๆถ้าทำรู้ว่าราคาของ item หลักคืออะไรก็คืออิฐ คือเข็ม ถ้าเป็นกำแพงกันดินก็ ส่วนที่เป็นกำแพงกันดินนั่นแหละทุกอย่าง คอนกรีต ปูนอะไรก็แล้วแต่ ต้องรู้หลักๆรู้ราคาค่าของราคาค่าแรง มันตลกมากเลยนะถ้าเราจะไปทำงานแล้วเราไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ และ inbox มาถามผมแล้วถ้าผมตอบไปแล้วโป้งได้งานมา อย่าเรียกโชคดีนะนั่นอาจจะซวยก็ได้นะครับนึกออกปะ เพราะฉะนั้นเวลาเรารับงานเนี่ยอย่างแรกคือเราต้องรู้ขั้นตอนทุกอย่างก่อน วาดภาพในหัวได้ อย่างที่สองคือรู้ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยใช้วัสดุอะไรบ้าง แล้วใช้แรงคนเท่าไหร่ การที่เราจะได้รู้แบบเนี้ยมันจะช่วยนะครับทำให้เราเห็นความเสี่ยงว่าเฮ้ย ถ้าตรงนี้ช้าค่าแรงปูดนะถ้าฝนตกแบบนี้อันนี้ทำไม่ได้มันทำให้เราเผื่อได้เผื่อเป็น ทำให้เราตัดส่วนไม่สำคัญได้ตัดส่วนที่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันเร่งตรงนี้ได้ฉันเสนอราคาต่ำกว่านี้ได้โอกาสได้งานก็มากขึ้นได้ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่รู้สองอย่างนี้อย่ารับงานนะหนึ่ง ขั้นตอนในการทำงานวาดภาพในหัวให้ชัดเจนให้ได้นั่นถือว่าคุณรู้ขั้นตอนในการทำงานข้อที่สองคือราคาวัสดุและราคา ค่าแรง ไปดู เอฟ สามสิบ กับไลฟ์ครั้งที่สองทวนนะเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะมีคนถามว่าอ้าวคุณตาวแล้ว ยังไงอ่ะแล้วถ้าผมไม่รู้ค่าแรงเลย แล้วผมไม่ต้องรับงานเลยเหรอถ้าผมไม่รู้ค่าของผมไม่ต้องรับงานเลยเหรอ มันก็สืบได้ก็สืบ ถามร้านสองสามล้าน นั่นมีข้อมูลเพิ่มหรือยัง อ้าวมีขั้นตอนหมดละ อันที่หนึ่ง checklist ตัวที่หนึ่งผ่านละตัวที่สองไม่รู้ราคาก็ไปถามวัสดุสองสามล้านก็รู้ราคากลาง ทำได้ยังก็ได้แล้ว ถามเพื่อนถามรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการอันนี้ทำยังไงเฮ้ยราคามันประมาณเท่าไหร่ก็ถามหลายๆคน ถ้าเขาบอกมาแล้ว process วิธีการทำดำเนินการวิธีการทำงานมันคล้ายๆกันเราก็พอจับจุดได้แล้วออกมันต้องทำอันนี้ก่อนหลังเว้ย อันนี้มันประมาณเท่านี้อันนี้ประมาณเท่านั้นนั่นก็รู้แล้ว ก็ทำได้แล้วนะครับหรือไปดูไปศึกษาโอ้ YouTube มันเยอะแยะ นึกออกปะ แต่ต้องรู้ให้ชัดต้องรู้ให้ละเอียดก่อนทั้งสองข้อนะ ถึงจะรับงานมา ถ้ารู้ไม่ละเอียดนะผมบอกเลย แสดงว่าเราอ่ะยังไม่ชำนาญงานนั้นๆผมจะไม่แนะนำให้ใครรับงานตัวที่ตัวเองไม่ถนัดหรือว่าไม่ชำนาญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นช่างเหมาเนี่ยหรือว่าเป็นผู้รับเหมารายใหม่ๆเนี่ยพอมีโอกาสเยอะนะครับที่ที่จะเจ๊งได้ผมขออีกนิดนึงแล้วกันตอนผมทำงานแรกๆเนี่ยอย่างตัวพวกเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ย ผมแกะไม้อัดเป็นแผ่นนะครับแกะไม้โครงเป็นมัดตู้ตัวหนึ่งเนี่ยตารางเมตรหนึ่งใช้แต่ละอย่างเนี่ยเท่าไหร่ กาวเท่าไหร่ ลามิเนตเท่าไหร่ ไม้อัดหน้าหลังเนี่ยประกบเท่าไหร่แล้วถ้าเป็นตู้บานเปิดล่ะต้องมี fitting ตัวไหนบ้างผมก็แกะอย่างนั้นนะถึงรู้พอรู้แล้วมันถึงจะ มีพื้นฐานมีข้อมูลพื้นฐานแล้วรู้ว่าเฮ้ยมันแพงอะไรตรงไหนบ้าง นึกออกไหมเราถึงจะรับงาน เอาไปทำเป็นการบ้านนะครับ แล้วก็เข้าไปดูคอร์สออนไลน์หรือหนังสือเสียงได้ที่ ตาว สโตร์ ดอท คอม นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับงานก่อสร้างเราพบกัน